สวัสดีวันที่ 15 เดือน 5 2021 นะครับ วันนี้มาวิเคราะห์บอลเอลีกออสเหมือนเดิมนะครับ คู่แรกไม่ได้ให้นะครับนะ ไปธุระมาครับ แล้วก็มันด้วยแบบความที่มันเตะเร็วเกินไปเนาะ นี่ขอ มาคู่ที่2แล้วกันนะครับนะ ระหว่างเซ็นทรัลโค้ชนะครับ บุกมาเจอนิวคาสเซิลนะครับ ต่อปปครับ ตอนแรกเรทเสมอเนาะ ตอนนี้ไหลไปปปนะครับนะ เสมอก็มีนะ แล้วแต่ใครจะไปราคาไหนก็ได้เนาะ โอเค คือฟอร์ม 5 เกมที่พบกันนะครับ เป็นเซ็นทรัลโค้ชชนะ 2 นิวชนะ 1 นะครับ เสมอ 2 นะครับ เซ็นทรัลโค้ชบุกมาเยือนนี่แบบ เป็นรองนิวคาสเซิลนะครับ ชนะแค่นัดเดียวเนาะ แล้วก็นอกนั้นคือเสมอแล้วก็แพ้ไปทั้งหมดเลยเนาะ ดูนิวคาสเซิลนะครับที่เคยพบกันมาคือนิวคาสเซิลต่อกระจายนะครับนะ 0.75 1.25 0.75 แบบนี้มีทั้งหมด แต่วันนี้คือแบบ เซ็นทรัลโค้ชบุกมาต่อเนาะ ด้วยแบบฟอร์มปัจจุบันมันดีกว่าชัดเจนเนาะ ส่วนนิวคาสเซิลนี่ต้องบอกว่าตกลงไปเยอะนะครับนะ จากปีที่มันผ่านมาเคยอยู่แบบ บนตารางอะไรนี้เนาะ ฟอร์มไม่ต้องถามนะครับ แย่มากครับ ไม่ชนะใครมายาวนานมากเนาะ อันนี้ก็ไม่ต่างกันนะครับนะ เซ็นทรัลนี่คือแบบเสมอ 3 แพ้ 2 นะครับ นี่ก็ไม่ต่างกันเนาะ ไม่ต่างกันเลยครับ แย่พอกันนะ แต่ว่าถ้าดูดีๆอาจจะแบบเซ็นทรัลโค้ชอาจจะดูดีกว่านะครับ เรื่องแบบเกมรุกเกมรับแบบนี้เนาะ เนี่ยชนะออกก็เป็นเซ็นทรัลโค้ชนะครับ เยอะกว่าเกือบ 20 เลย ถ้าวันนี้เซ็นทรัลโค้ชชนะได้ก็จะเป็นรองจ่าฝูงเลยนะครับ นี่แหละครับ คือแบบมันจะมีความกระตือรือร้นนะครับ มีความกระตือรือร้น ส่วนทีมเจ้าบ้านก็คือไม่มีอะไรให้ลุ้นแล้ว มาดูเย้าเจ้าบ้านนะครับ ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 7 ยิง 8 เสีย 17 10 นัดชนะครั้งเดียวครับ ต้องบอกว่า โคตรแย่แย่สุดๆเลยล่ะนะ ดูทีมเยือนนะครับ ชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 3 ยิง 13 เสีย 10 ก็มีชนะมีแพ้นะครับ ก็พอฟัดพอเบี่ยงได้เนาะ ในบ้านนิวคาสเซิลนะครับ ชนะ 29 เสมอ 21 แพ้ 50 ยิง 1.00 ประตูนะ ทีมเยือนก็ ชนะ 36 เสมอ 21 แพ้ 43 ยิง 1.29 ประตูคู่นี้ต้องบอกว่าสูสีใกล้เคียงกันจริงๆนะครับนะ ส่วนเปอร์เซ็นต์ลงทุนเขาก็อยู่นิวคาสเซิล7นะ เยอะกว่า 55% เนาะ ก็ไม่ต่างกันมากเท่าไหร่เนาะ ประมาณ 1 ล้านเหรียญประมาณนั้นแหละ ก็ไม่แปลกนะวันนี้เพราะว่ามันคล้ายๆกับเกมดาร์บี้แมตช์แหละ เพราะว่ามันอยู่ทีมนี้ต้องบอกว่าอยู่ใกล้กันนะครับ อยู่ระหว่าง ส่วนเซ็นทรัลโค้ชมารินอสนี่อยู่ระหว่างซิดนีย์ไปนิวคาสเซิลนะครับ ส่วนนิวคาสเซิลก็อยู่เมืองนิวคาสเซิลเลยนะครับ สองทีมนี้อยู่ห่างกันไม่ถึง 100 กิโลเมตรอ่ะ คิดดูจากประเทศออสเตรเลียใหญ่ๆกว่าไทยประมาณ 20 เท่าเนาะ น่าจะระยะทางถ้าแบบ ฝั่งหนึ่งไปฝั่งหนึ่งน่าจะเป็น 2-3 พันกิโลได้ ซึ่งแบบทีมฟุตบอลแม่งอยู่ใกล้กันมากอ่ะ แต่ก็ไม่แปลกนะ เพราะว่าทาง South Pacific Ocean ฝั่งทางนี้คือแบบมีทีมฟุตบอลเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเมลเบิร์นวิกตอรี่เมลเบิร์นซิตี้ก็อยู่ฝั่งนี้ซิดนีย์อะไรพวกนี้แหละ เยอะเยอะครับผมจำไม่ได้ อันนี้ก็เยอะเหมือนกัน มีแต่ทีมใหญ่ๆอยู่ฝั่งนี้เนาะ วันนี้ก็ไม่ต่างจากดาร์บี้แมตช์นะเพราะว่ามันเตะ สนามมันใกล้กันประมาณไม่ถึง100 กิโลเมตรนะครับ เซ็นทรัลโคสต์ก็อยู่ระหว่างซิดนีย์ FC ไปนิวคาสเซิลเนาะ นิวคาสเซิลก็อยู่เหนือซิดนีย์ไปประมาณไม่ถึง200 กิโลก็คือดาร์บี้แมตช์นะพรุ่งนี้นะน่าจะเข้มข้นแน่นอนนะผมว่านะน่าจะเตะกันมันแน่ส่วนนิวคาสเซิลวันนี้ศักดิ์ศรีแน่นอนครับเพราะว่ามันดาร์บี้แมตช์มันอยู่ใกล้ใกล้กันเนาะน่าจะยอมความกันไม่ได้เซ็นทรัลวันนี้ก็ต้องการขึ้นจากฝูงวันนี้ขึ้นรองจ่าฝูง ก็วันนี้เล่นง่ายๆนะครับนะ ไป ทีมเยือนครับเสมอหรือปปแล้วแต่ท่านชอบนะครับท่านชอบน้ำเยอะก็ไปปป แล้วก็ถ้าเอาแบบ safe ๆก็ไปเสมอครับสกอร์สูงก็ลุ้นได้ต้องรอให้มัน เหมือนเดิมครับรอให้มันลงก่อนก็ได้นะสกอร์สูงตอนนี้มี 2.5 นะ แนะนำให้เหลือ 2.25 ก็ได้ครับอย่างละครึ่งเหมือนเดิมหรือถ้าใครแบบอยากเอาดีๆก็เอา2ลูกก็ได้เนาะคิดว่าน่าจะยิงกัน2ลูกอย่างน้อยนะคู่นี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับต่อเซ็นทรัลไปได้ราคาปปราคาเสมอแล้วก็สูง 2.25 ครับ